บทสวดสรรเสริญพระพิฆเนศ108 โอมวิคเนสายันนมหะ โอมวิสววรทายันนมหะ โอมวิสวันจังสุเสนมหะ โอมจักขัตปภเวนมหะ โอมหิรัญยรูปายันนมหะ โอมสันวานตมเนนมหะ โอมชยานรูปายันนมหะ โอมชคันมยายันนมหะ โอมอุนทวันเรนตันเสนมหะ โอมมหาภาหเวนมหะ โอมอเมยายันนมหะ โอมอมิตวิกรมายันนมหะ โอมเวนทเวนทยายันนมหะ โอมมหากาลายันนมหะ โอมวิทยานิทเย นมหะ โอมอนามยายะนมหะ โอมสันวัญชยายันนมหะ โอมสัลวคายันนมหะ โอมสันตายันนมหะ โอมคชาสยายันนมหะ โอมจิตเตสวรายันนมหะ โอมวิคันตัตวัตรายันนมหะ โอมวิสวมุรตเยนมหะ โอมอเมยันตมะเนนมหะ โอมวิสวันทารายันนมหะ โอมสนานตนายันนมหะ โอมสามคานาปริยายันนมหะ โอมมันตริเนนมหะ โอมสันตวันทารายันนมหะ โอมสุราธิสายันนมหะ โอมสมันตัสสากสิเนนมหะ โอมนิรัตวันทวายันนมหะ โอมนิรโลกายันนมหะ โอมอโมคเวกรมายันนมหะ โอมนิรมลายันนมหะ โอมปุญญายันนมหะ โอมกามทายันนมหะ โอมกันติทายันนมหะ โอมกามรูปิเนนมหะ โอมกามะโพสิเนนะมะ โอมกมลังสายันนะมะ โอมขชา นะนายันนะมะ โอมสุมุขายันนะมะ โอมสันมทายันนะมะ โอมมูลสการทิปวาหะนายันนะมะ โอมสุทธายันนะมะ โอมธีรคาตุนดายันนะมะ โอมสีปตาเยนะมะ โอมอนันตายันนะมะ โอมโมหาวันจิตายันนะมะ โอมวักรตุนดายันนะมะ โอมสุรัมปกันนายันนะมะ โอมปรมายันนะมะ โอมโยคีสายันนะมะ โอมโยคทามเนนะมะ โอมอุมาสุตายันนะมะ โอมอาปทันเต นะมะ โอมเอกทันตายันนะมะ โอมมหาคริวายันนะมะ โอมสิทธาเสนายันนะมะ โอมสิทธเวทายันนะมะ โอมกรุณายันนะมะ โอมสิทธายันนะมะ โอมภควเต นะมะ โอมอวยคริย ยันนะมะโอมวิกตายันนะมะ โอมกปิลายันนะมะ โอมตุนติราชายันนะมะ โอมอุครายันนะมะ โอมพิโมทรายันนะมะ โอมหรายันนะมะ โอมสุภายันนะมะ โอมคณาทยักษายันนะมะ โอมคเนสายันนะมะ โอมคณาราธยายันนะมะ โอมคณ นายกายันนะมะ โอมชโยติสวรูปายะนะมะ โอมภูตามเนนะมะ โอมทุมาระ เกตเวนะมะ โอมอนุกูลายันนะมะ โอมกุมาราคุระเว นะมะ โอมอานันทายันนะมะ โอมเฮรัมพายันนะมะ โอมเวทา ตุตายันนะมะ โอมนาคายัญโยป วิติเน นะมะ โอมทุราทันสายันนะมะ โอมภาลดุลวังกุระปริยายันนะมะ โอมภาลจันทรายันนะมะ โอมวิสวัฏานเตรนะมะ โอมศิวปุตรายันนะมะ โอมวินายกายันนะมะ โอมลีลาเสวิตายันนะมะ โอมปุรณายันนะมะ โอมปรมสุนทรายันนะมะ โอมวิคณานตการายันนะมะ โอมสินธุรวันธนายันนะมะ โอมนิตยายันนะมะ โอมวิภาเวนะมะ โอมพระธรรมปูจิตายันนะมะ โอมทิวยปาทามภชายันนะมะ โอมปังตมันทารายันนะมะ โอมมหาสุรายันนะมะ โอมรัตนสิงหาสนายันนะมะ โอมมณีกุดา ละมันดิตายันนะมะ โอมปังตกัลยานายันนะมะ โอมอเมตยายันนะมะ โอมกัลยาณกุระเว นะมะ โอมสหัสราศี สรเน นะมะ โอมมหาคณาปัตเยนะมะ ข้าพเจ้า ขอถวายสักการะ ต่อพระพิฆเนศ มหาเทพแห่งความสำเร็จ ด้วยการถวายเครื่องบูชา และ ถวายการสวดสรรเสริญต่อพระองค์ ในวาระคเนศจตุรถี วันที่พระองค์เสด็จมาเยี่ยมชาวโลก ขอพระพิฆเนศ ทรงเมตตา รับเครื่องบูชา ที่ปวงข้าพเจ้า ได้ถวายแก่พระองค์ เพื่อต้อนรับและยินดีที่พระองค์เสด็จมา ขอพระพิฆเนศทรงรับเครื่องบูชาเหล่านี้เถิด ในวาระเทศกาล แห่งพระองค์ประจำปีนี้ ขอพระพิฆเนศ ทรงประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ประสบสุขภาพแข็งแรง ประสบความอุดมสมบูรณ์ ประสบลาภผลอันสมควร ประสบความมั่นคงในชีวิต ประสบความอบอุ่นในครอบครัว อุปสรรคเคราะห์ร้าย อันตรายใดๆขอให้พินาศสิ้นสุด สิ่งใดที่ข้าพเจ้า ตั้งจิตปรารถนา หากเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตแล้ว ขอให้ข้าพเจ้า สมหวังในสิ่งนั้น สำเร็จในสิ่งที่ต้องการ จากพระพร แห่งองค์พระพิฆเนศด้วยเถิด สาธุ